โอ้ นี่ ใจ ทำบุญที่วัดเจ้าฟ้าสารลอยมาแล้ว นะครับ หลวงปู่ท่านศักดิ์สิทธิ์มากเลยอ่ะโห สุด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  สุดสุด ไดนาโมที่เป็นไดนาโมรถยนต์ใช่ไหมครับ
รถยนต์นะทำไฟรถยนต์
อ๋อ อ๋อแอร์แอร์ไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยว
ครับ
เดี๋ยวไม่ดู ไฟไหม้เมื่อปีห้าหกเหรียญนี้อยู่ในโบสถ์ก็เหรียญไม่เป็นไร
อืมอืม ครับ ไฟไหม้เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ไม่โบสถ์เอาเนี่ยดู
อ่านี่นี่ดู
รอยไฟไหม้ไหม
นี่ครับ นี่รอยไฟไหม้เดิมๆไม่เป็นไร
เหรียญไม่เป็นไรเลย มีหลายรุ่นที่อยู่ในโบสถ์
อ่านี่ก็เป็นรุ่นหนึ่ง
ครับ
นะครับนี่เป็นรุ่นหนึ่ง นี่
ไม่มันออกมาหลายรุ่น
นี่รอยไฟไหม้อยู่เดิมๆนี่เลยนะ
อยู่แบบเดิม
อันนี้เอ่อ
ไม่มีอะไรเลยเหรียญ
ลุงเยี่ยมไปไปเช่ามานะครับช่างเยี่ยมไปเช่ามา
อาจารย์ให้มา
อาจารย์ให้มาอ๋ออาจารย์เพลงให้
อาจารย์เพลงให้ ไม่ได้เช่าอาจารย์เพลงให้
นะไม่ได้เช่า โอ้เป็นสิริมงคลมากๆเลยเหรียญสร้างปีไหนครับ
อันนี้ปีสอง สองสองสอง
สองห้าสองสอง
ครับ
อ๋อ
สองสอง
สวยมากเลยอ่ะ นี่ครับท่านผู้ชมเพื่อนๆสมาชิกครับนี่หุยขุยขุยเดี๋ยวเอาใส่หัวหัวกระบาลก่อนนะโชคดีรวยรวยรวยเฮงเฮงเลย นะโชคดีรวยรวยรวยเฮงเฮงเลย <laughs> โอ้ยขนลุกอ่ะเออจับเหรียญท่านขนลุกเลย เออนี่ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมก็ทราบดีว่ารายการทั่วไทยไปกิฟแก๊สเนี่ยโดยเฉพาะผมเนี่ยผมไม่เคยขายพระไม่เคยอะไรทั้งนั้นเลยนะมีแต่นำไปทำบุญที่วัดต่างๆนะครับ วันนี้เคยได้เหรียญจากท่านไป นะครับ ครูบาอาจารย์ท่านให้มาท่านท่านอยู่กับพ่อท่านสงฆ์นะครับผมก็เลยตั้งจิตในใจไว้ว่าวันหนึ่งก็มากตัญญูกับท่าน มาถ่ายภาพวัดท่านครับ แล้วมาถึงแล้วครับผมโอ้เดี๋ยวไปถึงวัดท่านแน่นอนครับไปกราบท่าน ได้ทราบเรื่องราวจาก ช่างเยี่ยมเยี่ยมสมชื่อสุดๆเลยรู้เรื่องทุกอย่างแถมได้จีวรของหลวงปู่นะครับโอ้โห จีวรที่ ช่างเยี่ยมให้ผมนี่เป็นเป็น หน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาว
หน้าร้อน
หน้าร้อนโอเคโอเค
เปลี่ยนจากหน้าร้อน
แจ็บ
หน้าร้อนเป็นหน้าฝน
เดี๋ยวไปใส่เป็นตะกรุดเนาะให้ติดตัวนะ
ครับ
โอ้ ที่เคยได้ยินมาประสบการณ์มีบ้างไหมครับมีใครเล่าอะไรให้ฟังบ้าง ที่เคยได้ยินนะครับ
แล้วแกพูดยังไงแกจะเป็นแบบนั้น
ถ้าถ้าหลวงปู่ท่านพูดยังไง
ครับถ้าเพราะว่าใครเป็นอะไรนะต้องเป็นแบบนั้น
อ๋อท่านไม่เคยว่านะ
ว่า
ว่าด้วยเหรอ <laughs> เสกน้ำปลา
เป็นยังหาย ครับ
ให้คนปวดท้องกินยังหายเลยเออวาจาสิทธิ์
วาจาสิแกวาจา
อ๋องั้นแสดงว่าท่านก็เกี่ยวกับ รักษาอะไรก็ได้ด้วยดิ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
แฟนผมชอบปวดแขนอะไรเงี้ย
ได้
เออ เดี๋ยวเอาจีวรท่านไปตีตีตุบตบตบตบเลยนะนะ
น้ำมนต์ก็ไปเอานะ
น้ำมนต์ก็ได้
น้ำมนต์บนนั้นนะมี
โอ้ อ๋อ
อยู่ในกล่อง ส่วนมากคนจะเอาน้ำมนต์เยอะ
เหรอ
ครับ
อ๋อช่างเยี่ยมแนะนำมาเลย
พระครู ยิ้ม
พระครูยิ้ม
ครับชื่อชื่อเล่นแกชื่อยิ้มแต่อาจจะเต็มไม่รู้ผมชื่ออะไรผมจำไม่ได้อยู่บนนอนบนบนนั้นเลย
อาจารย์ยิ้ม อ่า ครับผม
นอนบนนั้นฉันบนนั้น
ครับนี่ฮะ
ครับ ครับ
เทียนเทียนปีไหนครับ
ทุกปีอ่ะ
ทุกปี
ครับ
อ๋ออันนี้
ที่เขาจุดอยู่ในโบสถ์อ่ะเทียนใหญ่อ่ะ
ครับ ครับอีกครั้งหนึ่งข้างในนี้มีเทียน
เทียนเทียนในโบสถ์อ่ะ
พรรษา เทียนในโบสถ์แล้วก็ยังมีอะไรนะครับ
จีวรขี้ยา
จีวรแล้วก็ขี้ยา
ครับ
นะครับขี้ยาที่ท่านแปรงฟันอ่ะ
ขี้ยาของปู่
เฮ้ยวาของหลวงปู่นะโอเค
ขี้ยาเส้น
ขี้ยาเส้นยาเส้นนั่นแหละ
ยาเส้น ที่แกสี
ที่ที่สีฟันเนี่ยนะอ๋อ
สีฟันแล้วแก ครับ
สาธุเออได้อย่างนี้ก็ดีเนาะโอ้พกติดตัวสาธุสาธุนี่นะสวยมากๆ